สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ดพอดแคสต์ บุกค่ายทหาร พิธานำทัพก้าวไกล หาเสียงเลือกตั้งซ่อมสงขลา บิ๊กป้อมลุยสุดตัว ท้าทายกกต.พิธาพร้อมสสนำทัพก้าวไกล บุกค่ายทหาร ช่วยหาเสียงเลือกตั้งซ่อมสงขลา ลั่น ต้องการสร้างความมั่นคงในอาชีพให้กับทหารชั้นผู้น้อยที่กองพลพัฒนาที่ สี่ ค่ายรัตนพล อำเภอคลองหอยโข่ง จังหวัดสงขลา นายพิธาลิ้มเจริญรัตน์ หัวหน้าพรรคก้าวไกล พร้อมด้วยสสพรรคก้าวไกล ได้แก่นายรังสิมันต์โรม นางอมรัตน์โชคประมิตรกุล นางสาวเบญจาแสงจันทร์ นางสาววรรณวิภาไม้สน นายกันพงษ์ จงสุทธนามณี นายธีรัชชัยพันธุมาศ นายประเสริฐพงษ์ สอนนุวัฒน์ นางสาวณฐีพัฒน์ กุลเศรษฐสิทธิ์และนายนิติพลผิวเหมาะ ร่วมรณรงค์ช่วยหาเสียงให้กับนายธิวัชร์ ดำแก้ว ผู้สมัครรับเลือกตั้งซ่อม สสสงขลาเขตหกเบอร์สอง โดยมีการเปิดเวทีปราศัยและพบปะครอบครัวทหารในค่าย บรรยากาศเป็นไปอย่างชื่นมื่น มีนายทหารทั้งระดับชั้นประทวนและสัญญาบัตรร่วมรับฟังการปราศัยเป็นจำนวนมากนายพิธากล่าวว่าสิ่งที่กองทัพและประชาชนไทยอาจเข้าใจผิดเกี่ยวกับแนวคิดพรรคก้าวไกลที่มีต่อกองทัพ ขอยืนยันในฐานะหัวหน้าพรรคว่าเราต้องการอยู่เคียงข้างกองทัพ แต่ต้องเป็นกองทัพที่ทันสมัย ซึ่งยุทโธปกรณ์ที่ทันสมัยของกองทัพในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด นั้นมีความจำเป็นอย่างยิ่ง แต่กองทัพที่อุ้ยอ้ายหรือมีพลทหารมากเกินไปคงไม่สามารถมีงบประมาณซื้อเครื่องมือที่ทันสมัยได้กองทัพในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด คือกองทัพที่อยู่คู่กับประชาธิปไตยอย่างคู่ขนานไม่ทับเส้นซึ่งกันและกัน นอกจากนี้ความเสียสละและความกล้าหาญของพลทหารก็ควรอยู่คู่กับศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ เราต้องการสร้างความมั่นคงในอาชีพให้กับทหารชั้นผู้น้อย เพื่อให้เขามีครอบครัวที่มั่นคงและเข้มแข็ง มีพลังปกป้องและเป็นรั้วของชาติ นายธิวัฒน์กล่าวว่าพรรคก้าวไกลมีนโยบายที่ชัดเจนเรื่องการปฏิรูปกองทัพให้ทันสมัยตามที่หัวหน้าพรรคได้นำเสนอไปแล้ว หากมีโอกาสเข้าไปรับใช้พี่น้องประชาชนก็พร้อมที่จะกลั่นกรองความรู้ความสามารถที่มีเข้าไปพัฒนาจังหวัดสงขลาไม่มีที่ไหนในประเทศไทยที่ตื่นเช้ามาแล้วได้กลิ่นจากโรงงานยางพาราได้เท่าที่นี่อีกแล้ว เพราะที่นี่มีโรงงานยางพารามากเป็นอันดับสองของประเทศนอกจากนี้ยังมีปัญหาสิ่งแวดล้อมเรื่องของบ่อขยะ ที่อยู่บนต้นน้ำในอำเภอสะเดา การตั้งบ่อขยะที่ตั้งอยู่บนต้นน้ำโดยไม่มีการตรวจสอบ แสดงให้เห็นว่าผู้แทนคนที่ผ่านมาไม่มีความใส่ใจด้านสิ่งแวดล้อมถึงเวลาแล้วที่สงขลาเขตหกต้องเปลี่ยน ตนขอแรงสนับสนุนจากพ่อแม่พี่น้องในเขตหกทุกท่านให้ได้เข้าไปเป็นผู้แทนเพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตและเศรษฐกิจของพี่น้องสะเดาและคลองหอยโข่งให้ดีกว่าที่เป็นอยู่ขณะที่พรรคพลังประชารัฐลุยสุดตัวเลือกตั้งซ่อมชุมพรสงขลาส่งหัวหน้าพรรคบิ๊กป้อมช่วยหาเสียงคาดแกนนำเดินทางไปร่วมด้วยคึกคักน่าดู บรรยากาศการหาเสียงเพื่อผู้ช่วยสมัครลงเลือกตั้งซ่อมสสในเขตพื้นที่ชุมพรและเขตพื้นที่จังหวัดสงขลาดูคึกคักเป็นอย่างยิ่งโดยทางพรรคพลังประชารัฐได้ส่งแกนนำพรรคลงช่วยผู้สมัครหาเสียงในพื้นที่ทั้งนี้ทางพลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณรองนายกและหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐก็เตรียมลงพื้นที่ช่วยหาเสียงด้วยเช่นกัน ทั้งนี้ในช่วงเย็นวันนี้เวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีทางพลเอกประวิตรจะช่วยหาเสียงบริเวณสถานีรถไฟสวีจังหวัดชุมพรโดยมีกำหนดการลงพื้นที่ชุมพรอีกครั้งในวันที่ สิบสอง มกราคมนี้ด้วยเช่นกันคาดว่าจะมีแกนนำพรรคร่วมเดินทางไปด้วยเช่นกันซึ่งการช่วยหาเสียงนั้นทางพลเอกประวิตรจะทำหลังเวลาตรวจราชการในพื้นที่ ขณะที่การช่วยหาเสียงในจังหวัดสงขลานั้นทางพรรคพลังประชารัฐอยู่ระหว่างการรอคำตอบจากพลเอกประวิตรว่าลงพื้นที่หรือไม่โดยทางพรรคมีกำหนดหาเสียงในวันที่ สิบ มกราคมนี้ที่เทศบาลเมืองบ้านพรุอำเภอหาดใหญ่จากนั้นในวันที่ สิบสี่ มกราคมก็จะเตรียมปราศัยใหญ่ที่เทศบาลเมืองสะเดาจังหวัดสงขลากำหนดการเดินทางไปเยือนเขตหนึ่งชุมพรและเขตหกสงขลาของพลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณประกาศเป้าหมายอย่างเด่นชัดแม้จะปฏิเสธฐานะรองนายกรัฐมนตรีไม่ได้แต่ในความเป็นจริงการไปในสถานะหัวหน้าพรรคมีเป้าหมายอยู่ที่การเลือกตั้งซ่อมในสองเขตนั้นแน่นอนเมื่อเดินทางไปถึงเขตหนึ่งชุมพรย่อมปรากฏเงาร่างของนายสันติพร้อมพัฒน์มาต้อนรับเมื่อเดินทางไปถึงเขตหกสงขลาก็เป็นนายสุชาติชมกลิ่นมาต้อนรับเป็นการมาต้อนรับในสถานะผู้อำนวยการเลือกตั้งชุมพรและสงขลาไม่ได้มาในสถานะรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังหรือรัฐมนตรีกระทรวงแรงงานและหากเมื่อใดพลเอกประวิตรลงพื้นที่จตุจักรหลักสี่เขตเก้าย่อมเห็นชัยวุฒิ ธนาคมานุสรณ์มาต้อนรับพร้อมนางสรัญรัตน์และนายศิระเจนจาคะอย่างไม่ต้องสงสัยประเด็นการมาเยือนของพลเอกประวิตรจึงสำคัญ รัฐธรรมนูญพยายามแยกระหว่างตำแหน่งบริหารของฝ่ายการเมืองในห้วงการเลือกตั้งอย่างเด่นชัด ไม่ว่าเลือกตั้งใหญ่หรือเลือกตั้งซ่อม แต่เมื่อเป็นการเคลื่อนไหวของบุคคล ระดับรองนายกเช่นพลเอกประวิตรก็แยกลำบากแม้ตำแหน่งของพลเอกประวิตรจะชัดเจนว่าคือหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐ แต่เมื่อมีคนอย่างนายสันติ นายสุชาติ นายชัยวุฒิปรากฏตัว ก็ย่อมไปพร้อมกับตำแหน่งรองนายกและรัฐมนตรี นี่คือสถานะที่ได้เปรียบของผู้สมัครจากพรรคพลังประชารัฐ คำถามไม่ได้อยู่ที่พลเอกประวิตร นายสันติ นายสุชาติ นายชัยวุฒิ จะวางตัวอย่างไรในการเคลื่อนไหว แต่ยังเสนอต่อบรรดาข้าราชการในสังกัดด้วยคำแถลงจากพรรคประชาธิปัตย์เรื่องทหารหนึ่งร้อยกว่าคน จากพรรคกล้าเรื่องจำนวนเงินการซื้อเสียงจึงท้าทายต่อรัฐบาลและการทำงานของกกต.ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากข่าวสด
อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งคอมเมนต์แสดงความคิดเห็น ขอบคุณที่รับชม แล้วเจอกันใหม่ค่ะ